เฮ้ยจริงดิ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ผมโจ้นะฮะชวพลเดชศิรวงศ์นะครับ วันนี้ รับโจทย์มานะครับจาก partner นะฮะเป็น YouTube Creator นะครับ ก็คือสร้างช่องขึ้นมา แล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่เป็นตัวของเรานะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมมาสร้างช่องมาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ก็ชื่อช่องว่าโจนะครับขีดกลางแล้วก็ชวะนะครับ J O E ขีดกลาง C H A W A นะครับ ได้ฟังดังนี้แล้วนะฮะก่อนที่เราจะมารู้จักกันมากกว่านี้ รบกวนทุกท่านนะกด subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวต่อจากนี้นะครับ เราจะมีโจทย์จะมีภารกิจนะฮะจาก partner ของเราให้เราทำต่อนะฮะต้องติดตามกันว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เฮ้ยจริงดิ
สำหรับผมเองนะฮะก็ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์จริงๆทำทุกอย่างนะครับ ก็อยู่ในสายของสื่ออยู่แล้ว แต่จริงๆตอนนี้นะฮะใครก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะมาเป็น YouTube Creator ก็ได้ เพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือนะครับ ทุกคนก็เหมือนมีสื่อในมือแล้วนะฮะยังไงนะครับลองใช้ YouTube มาสร้างตัวตนนะครับ มาสร้างให้เกิดธุรกิจ มาสร้างให้เกิดรายได้นะครับ จริงๆหลายๆคนนะฮะที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้เนาะก็ใช้ออนไลน์ในการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ หรือบางคนมีแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ซึ่งมัน run อยู่บนออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยสามารถมาสร้างงานสร้างธุรกิจให้เราได้ในยุคของโควิดนะครับ บังคับให้เราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นทางรอดนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าช่องโจชวะเนี่ยเปิดมาเป็นปีแล้วนะฮะก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะเนื้อหาในนี้นะฮะที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลของผมในช่วงแรก ผมได้อ่านบทสวดเป็นเสียงของตัวเองครับนี่บทพระมหาจักรพรรดินะครับ ใครที่เป็นสายปฏิบัติสายธรรมะนะฮะกรรมฐานนะฮะสายหลวงปู่ดูนะเชิญเข้ามารับชมรับฟังนะครับฟังตอนนอนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งนะฮะเป็นคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งก็ทำไว้เนื่องจากว่าแฟนเป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง เนื้องอกที่รังไข่ ก็เลยจับแฟนมาแชร์ประสบการณ์เป็นซีรีส์นะครับชื่อว่ามดลูก The Series ใครมีปัญหาเรื่องนี้นะฮะอยากจะมาฟังประสบการณ์ของเธอนะฮะก็สามารถเข้ามาได้เข้ามาชมได้นะครับส่วนอีกคอนเทนต์หนึ่งนะเป็นคำพูดติดปากของผมนะฮะเวลาไปรับรู้เรื่องราวอะไรมาผมจะพูดว่าเฮ้ยจริงดิผมก็เลยเอามาทำคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเฮ้ยจริงดินะฮะรวบรวมเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเคยรู้ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่ว่าเมื่อฟังแล้วเมื่อดูแล้ว ทุกคนจะบอกว่า
เฮ้ยจริงดิ
อ่ายังไงนะฮะคอนเทนต์ของเราต่อไปจะมีอะไรภารกิจที่ partner จะให้เราเป็นอะไรต่อไปนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย แต่จะติดตามไม่ได้เลย จะหาช่องผมไม่เจอแน่นอน ถ้าไม่กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะฝากช่องโจชวะไว้ด้วยแล้วพบกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เฮ้ยจริงดิ